ก็มีหลายเรื่องที่เขาเป็นห่วงนะครับ อย่างเรื่อง การปฏิวัติเนี่ยนะครับที่ว่าห้ามปฏิวัติเนี่ยเขาก็บอกว่า ไม่ต้องห้ามหรอกกฎหมายรัฐธรรมนูญมันห้ามอยู่แล้วมันทำไม่ได้ และเขาก็ไม่ได้คิดอยากจะทำแต่ว่า ถ้าจะทำเขาคิดว่ามันจำเป็นต้องทำ
สวัสดีครับ ท่านผู้ชมท่านผู้ฟังพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านพบกับผมนนท์ นาวินอีกเหมือนเดิมวันที่สามสิบก็มีข้อมูลข่าวชิ้นหนึ่งนะครับก็หลุดออกมาในโลกของโซเชียลนั่นก็คือนายภูมิธรรมเวชยชัย รัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมก็ได้ออกมาพูดว่าทหารไม่เห็นด้วยกับเรื่องที่รัฐบาลได้ออกมาเสนอร่างพรบจัดระเบียบ ราชการกระทรวงกลาโหมว่าอย่างนั้นนะครับซึ่งเรื่องนี้ก็เป็นเรื่องใหญ่เป็นเรื่องที่สำคัญแล้วก็มีพี่น้องประชาชนคนไทยก็ได้ออกมาวิพากษ์วิจารณ์กันค่อนข้างเยอะฝากหนึ่งนะครับเขาก็บอกว่าเห็นด้วยว่าอย่างนั้นเพราะว่าทหารเนี่ยมันชอบปฏิวัติว่าอย่างนั้นชอบยึดอำนาจว่าอย่างนั้นนะครับอันนี้คือฝากหนึ่งอีกฝากหนึ่งบอกว่าการที่รัฐบาลเนี่ยทำไม่ดีทำไม่ถูกต้องเออคดโกงเออทุจริตว่าอย่างเงี้ยสมควรที่จะให้ทหารเขาปฏิวัติว่าอย่างนั้นนะครับก็มีสองฝักฝ่ายพี่น้องประชาชนคนไทยเนี่ยนะครับจะมุมมองไม่เหมือนกันนะครับแต่ว่าพอมันมีข้อมูลข่าวชิ้นนี้หลุดออกมานะครับก็ทำให้ทางฝักฝั่งของ พรรคร่วมรัฐบาลไม่ว่าจะเป็นพรรคภูมิใจไทยพรรครวมไทยสร้างชาติแล้วก็พรรค พลังประชารัฐเขาก็ไม่เห็นด้วยกับทางฝักฝั่งของรัฐบาลตามที่พี่น้องได้เห็นในสื่อ ก็จะมีท่านทักษิณชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรีคนดังของประเทศไทยเนี่ยนะครับออกมาฟาดหัวฟาดหางเหมือนกันในช่วงแรกๆแต่ว่านะครับในช่วงสักสองสามวันที่ผ่านมา ก่อนที่จะ ขึ้นปีใหม่เนี่ยนะครับทางนายภูมิธรรมเวชยชัยเนี่ยท่านก็ออกมาพูดนะครับบอกว่าทหารเนี่ยเขาไม่เห็นด้วยเพราะว่ามีนายทหารน้อยใหญ่เนี่ยก็ออกมาพูดออกมาคุยด้วยบอกว่าไม่เห็นด้วยว่าอย่างนั้นเพราะว่าในร่างพรบเนี่ยมันเหมือนมีการเสนอบอกว่าให้อำนาจนายกรัฐมนตรีแต่งตั้งนายทหารชั้นนายพลว่าอย่างนั้นพอเรื่องนี้หลุดออกมานะครับนายทหาร ผู้ใหญ่ระดับสูงนะครับตั้งแต่พลตรีพลโทพลเอกเนี่ยเขาก็ไม่พอใจที่สำคัญสามเหล่าทัพนะครับก็คือมีกองทัพบกกองทัพเรือกองทัพอากาศเนี่ยเขาก็ไม่เห็นด้วยแต่ส่วนสำนักงานตำรวจแห่งชาติจะเห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วยเนี่ยก็ไม่มีข้อมูลนะครับแล้วอีกข้อมูลหนึ่งที่ทางทหารเขาไม่พอใจเขาบอกว่า หากมีการยึดอำนาจทางรัฐบาลเนี่ยบอกว่าทหารไม่ต้องปฏิบัติตามคำสั่งเพราะอย่างนั้นพอมีคำพูดหรือว่าร่างที่ถูกบรรจุ ในพรบนะครับเขาก็ไปดูเขาก็ไม่พอใจเพราะว่าระเบียบของทหารเนี่ยนะครับคือผู้ใต้บังคับบัญชาเนี่ยจะต้องฟังคำสั่งของผู้บังคับบัญชาเออในสิบในจ่าเนี่ยจะต้องฟังผู้หมวดหรือว่ารองผู้บังคับกองร้อยใช่ไหมรองผู้บังคับกองร้อยก็ต้องฟังผู้กองหรือว่าผู้บังคับกองร้อยนะครับผู้บังคับกองร้อยก็ต้องฟังผู้พันผู้พันนะครับก็ต้องฟังผู้บัญชาการประมาณนี้นะครับมันมีระเบียบที่ปฏิบัติมาอย่างถูกต้องตามธรรมเนียมประเพณีอยู่แล้วว่าอย่างนั้นแต่การที่ทางรัฐบาลเนี่ยมาพูดบอกว่าหากมีการยึดอำนาจ ทางทหารชั้นผู้น้อยเนี่ยไม่ต้องปฏิบัติตาม ทางฝากฝั่งนายทหารชั้นผู้ใหญ่เนี่ยเขาก็มองว่าแล้วคำสั่งของนายทหารชั้นผู้ใหญ่เนี่ยมันจะศักดิ์สิทธิ์อยู่หรือไม่หากสั่งทหารให้ออกไปรบเนี่ยไปยึดเนินใดเนินนึงเนี่ยแต่ว่าทหารบอกว่าไม่ไป เออแล้วอะไรมันจะเกิดขึ้นความมั่นคงของประเทศเนี่ยมันก็ไม่มีแล้วว่าอย่างนั้นจะทำยังไงความหมายก็เป็นไปในลักษณะนี้นะครับก็ทำให้ร่างพรบฉบับดังกล่าวเนี่ยเกิดอาการยื้อกันอยู่ทางฝากฝั่งของทหารเนี่ยเขาก็บอกว่ารัฐบาลอย่าล้วงลูกทหารว่าอย่างนั้นนะครับก็ทำให้หึมหึมหึมอยู่เหมือนกันนะพี่น้องเออเพราะว่าอะไรเพราะว่าตอนนี้นะครับมันหักเหลี่ยมหักมุมกันอยู่ทางฝากฝั่งของทหารเนี่ยเขาก็ไม่ค่อยพอใจรัฐบาลโดยเฉพาะเรื่องการที่ จัดซื้อเครื่องเรือดำน้ำใช่ไหมอันนั้นเป็นเรื่องของกองทัพเรือกับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมนายภูมิธรรมเวชยชัยเมื่อช่วง สามสี่ วันที่ผ่านมาเนี่ยนะครับทางนายภูมิธรรมเวชยชัยเขาก็ไม่เซ็นเอกสารในหนังสือขอซื้อ เครื่องเรือดำน้ำใช่ไหมก็เป็นข่าวออกมาให้พี่น้องได้เห็นอยู่เหมือนกันเพราะฉะนั้นในช่วงนี้นะครับอะไรก็เกิดขึ้นได้เพราะว่าตอนนี้มันเริ่มนะครับมีปัญหาปีนเกลียวกันเล็กๆน้อยๆมันเริ่มมีปัญหาเกิดขึ้นแล้วแหละพี่น้องเออด้วยเหตุนี้พี่น้องไม่ต้องแปลกใจว่าทำไมเรื่องของว้าแดงเนี่ยทางฝากฝั่งของทหารทางฝากฝั่งของรัฐบาลเนี่ยเขาจึงไม่ใส่ใจมากนักเพราะว่ามันมีปัญหาภายในเกิดขึ้นซะแล้วเออจริงอยู่ถึงแม้ว่ามันจะมีการพูดคุยกันระหว่างกองทัพบกกองทัพเรือกองทัพอากาศกับรัฐบาลแต่ในแง่คิดมุมมองของผมตอนนี้ผมคิดว่า มันมันแปลงๆซะแล้วพี่น้องนะครับไม่แน่ใจว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นหรือไม่ ซึ่งทางทหารเนี่ยเขาก็มองว่าจะไปคล้อยตามกับร่างพรบ การจัดระเบียบกระทรวงกลาโหมเนี่ยก็ไม่ได้ว่าอย่างนั้นแผนงานแผนการปฏิบัติการต่างๆคำสั่งต่างๆเนี่ยมันจะเพี้ยนมันจะทำให้กองทัพเนี่ยเขามีปัญหาได้ก็ประมาณนี้นะครับก็เลยทำให้ทางฝากฝั่งของรัฐบาลกับทหารตอนนี้ก็หึ่มๆกันอยู่จริงอยู่นะครับทางนายภูมิธรรมเวชยชัยเนี่ยนะครับก็อาจจะมองอีกมุมนึงทาง ขั้วของรัฐบาลก็จะมองอีกมุมนึงทางฝากฝั่งของพรรคร่วมรัฐบาลเขาก็มองอีกมุมนึงเพราะว่าทางทหารเนี่ยเขาก็มีประสบการณ์เหมือนกันทางฝากฝั่งของนักการเมืองโดยเฉพาะพรรคเพื่อไทยเนี่ยเขาก็มีประสบการณ์นะครับเพราะว่าในช่วงปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า ก็ถูกทหารยึดอำนาจก็ทำให้ทางฝากฝั่งของขั้วการเมืองทางฝากฝั่งของรัฐบาลเนี่ยเขาก็รู้สึกกลัวแต่ทางทหารเนี่ยเขาก็บอกว่าการที่จะ ปฏิวัติรัฐประหารเนี่ยมันก็ไม่ใช่ว่าทำกันได้ง่ายๆ ก่อนที่จะทำเนี่ยมันมีมูลเหตุก่อนเออมันเกิดขึ้นจากฝากฝั่งของขั้วการเมืองของรัฐบาลทั้งนั้นแหละอยู่ๆทหารเนี่ยเขาไม่ได้ออกมาทำการปฏิวัติรัฐประหารยึดอำนาจเลยหรอกก็อย่างนั้นประมาณนี้นะครับซึ่งในแง่คิดมุมมองของผมนะครับเพราะว่าผมก็เกาะติดข้อมูลข่าวสารมาตั้งแต่ช่วงปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า ก่อนที่จะมีการยึดอำนาจเนี่ยมันมีปัญหาก่อนมันมีการประท้วงใช่ไหมตามที่พี่น้องได้เกาะติดข้อมูลข่าวสาร อย่างกรณีในช่วงปีพ.ศ. สองพันห้าร้อย ห้าสิบสาม ก็เหมือนกันนะครับมันมีการลงถนนมันมีการประท้วงมันมีการทะเลาะเบาะแว้งของพี่น้องประชาชนคนในประเทศเนี่ยนะครับเกิดการทำร้ายกันเกิดการประท้วงกันหลายๆอย่างนะครับกรุงเทพมหานครเนี่ยในช่วงนั้นก็ถูกยึดนะครับก็ทำให้ทางฝั่งของทหารเขาไม่พอใจจากนั้นนะครับเขาก็เกรงว่ามันจะเกิด ปัญหารุกลามบานปลายเขาก็เลยยึดอำนาจก่อนที่จะยึดอำนาจพี่น้องหลายท่านนะครับก็คงจะนึกภาพออกซึ่งในขณะนั้นทางทหารเนี่ยเขาก็ได้เรียกรัฐบาลกับพรรคฝ่ายค้านเนี่ยให้ไปพูดคุยกันพอไปถึงนะครับเขาก็เตรียมรถตุงรถตู้เตรียมทหารไว้เรียบร้อยจับขึ้นรถตู้เลยประมาณนี้พี่น้องก็คงจะจำได้นะครับด้วยเหตุนี้ทางฝากฝั่งของรัฐบาลพรรคเพื่อไทยเนี่ยเขาก็กลัวเขาก็เลยจะมีการจัดพระราชบัญญัติระเบียบกระทรวงกลาโหมขึ้นมาใหม่ เรื่องนี้ก็ถือว่าเป็นเรื่องใหญ่เป็นเรื่องที่สำคัญซึ่งในขณะนี้พี่น้องประชาชนหลายคนหลายท่านก็คงคิดไปต่างๆนานา เดี๋ยวท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมพูดแบบไหนพูดยังไงเดี๋ยวไปฟังพร้อมกันเลยครับ
ก็มีหลายเรื่องที่เขาเป็นห่วงนะครับ อย่างเรื่อง การปฏิวัติเนี่ยนะครับที่ว่าห้ามปฏิวัติเนี่ยเขาก็บอกว่า ไม่ต้องห้ามหรอกกฎหมายรัฐธรรมนูญมันห้ามอยู่แล้วมันทำไม่ได้ และเขาก็ไม่ได้คิดอยากจะทำแต่ว่า ถ้าจะทำเขาคิดว่ามันจำเป็นต้องทำอันนั้นก็เรื่องหนึ่งแต่เขาบอกว่า กฎหมายที่คุมสูงสุดมันคือกฎหมายรัฐธรรมนูญมีอยู่แล้วไม่ต้องไปเปิดตรงนี้หรอกปัญหามันคือว่าต้องช่วยกันทำไงให้มัน มัน มัน รอบด้านเพื่อทำให้การปฏิวัติมันไม่เกิดเพราะเขาไม่อยากทำเหมือนกัน อันนี้ก็เป็นความเห็นส่วนท่านแล้วก็บอกว่าสิ่งที่ รู้สึก ไม่ดีหรือกังวลใจที่สุดเนี่ยที่ไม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 ่เห็นด้วยที่จะทำก็คือการที่สามารถที่จะโยกย้าย ทหาร เมื่อเวลาไม่ปฏิบัติตามคำสั่งของผู้ที่เนี่ยว่า สามารถที่จะ ย้ายได้เปลี่ยนแปลงได้ถ้ารู้ว่าเขามีส่วนจะเกี่ยวข้องกับการปฏิวัติหรือการรัฐประหาร อันเนี้ยเขาบอกว่า มันผิดหลักเกณฑ์การบริหารจัดการกองทัพ กองทัพเนี่ยมีหน้าที่ในการปกป้องอธิปไตยของชาติเนี่ยมัน เกี่ยวข้องกับชีวิตของประชาชนและก็ชีวิตเขาพวกเขาเอง เพราะนั้นถ้าเขาสั่งว่าต้องไปรบกำลังรบกันอยู่บอกว่าคุณต้องไปยึดเนินนู้น บอกเนินนู้นมันไกลไปไม่ไปไม่ได้คุณปฏิเสธคำสั่งของทัพสั่งแล้วคุณต้องไปปฏิบัติผิดถูกคนสั่งรับผิดชอบเพราะนั้นอยู่ๆจะมาบอกว่าให้ทำอย่างนั้นอย่างนี้แบบสั่งแล้วไม่ไปก็ได้เนี่ย มันเขาคิดว่ามันเสียวินัยการบริหารจัดการของทัพอันที่สองก็คือถ้าบอกว่าสามารถที่จะโยกย้ายใครได้เมื่อรู้ว่าเขาจะรัฐประหารเนี่ยเขาบอกว่าการรู้ว่าจะรัฐประหารเนี่ย มันเป็นสิ่งที่ไม่มีข้อมูลเชิงประจักษ์มายืนยัน เขาเกรงว่าจะถูกเอาอันนี้เป็นเงื่อนไขในการปราบการกลั่นแกล้งกันว่า ผมย้ายเลยแล้วบอกว่าได้ได้ยินว่าไอเนี่ยกำลังรวมหัวกันจะปฏิวัติเขาก็โดนจัดการไปโดยที่ไม่รู้ตัวเขาบอกอันนี้มันไม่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 ฟังก์ชันอย่าทำเลยน่าจะเปลี่ยนแปลงเป็นเรื่องการพูดคุยกันและช่วยกันมากกว่าซึ่งอันนี้ผมคุยกับ ทั้งหลายของนายทหารเนี่ยนะครับหลายระดับเนี่ยก็ เห็นคล้ายๆกันเพราะฉะนั้นผมก็คิดว่าเรื่องนี้ก็อาจจะเป็นเรื่องที่เราคงต้องทบทวน เพราะนั้นวันนั้นที่ประชุมก็มีหลายคนพูดก็ในที่ประชุมกลั่นกรองซึ่งผมเป็นประธานอยู่เรื่องนี้ก็ถูกจับให้กลับไปลองกลั่นกรองดูว่าถ้าจะรักษาความต้องการของทั้งสองฝ่ายเนี่ยจุดตรงกลางมันอยู่ตรงไหนหรือคิดว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องที่รับกันไม่ได้เลยก็ก็อาจจะยังไม่จำเป็นต้องมีข้อสรุปก็ได้ นี่ผมก็เลยเสนอไปว่าถ้าอย่างนั้นก็ต้องมาดูว่าทำอะไรได้บ้างทำอะไรไม่ได้บ้างก็บอกมากันตรงๆแล้วก็ถกกันให้ดีนะครับผมผมไปตอนนั้นผมไม่ได้ดูรายละเอียดผมถือว่าเอ่อไม่ไม่ได้ดูลึกซึ้งนะครับถือว่าเอ่อถ้ามันผ่านสภากลาโหมมาแล้วแสดงว่ามันก็โอเคหมดแล้วแต่เขาบอกว่าเอ่อตอนนั้นเนี่ยมัน อยู่ในสภาวะที่เขาก็ต้องยอมรับอะผมก็ไม่รู้สภาวะอะไรนะไม่ได้ แล้วก็ขณะนี้เขาคิดว่า เขาอยากเปลี่ยนมาตลอดอยู่แล้วนะครับแล้วเขาก็พยายามจะแก้ตรงนี้ว่ามันไม่ได้ อีกเรื่องหนึ่งก็คือการที่จะไปกำหนดตัวบุคคลในสภากลาโหมว่า มันมากไปมันน้อยไปหรือว่าเอ่อมันมีตัวแทนของหน่วยเดียวเนี่ยเยอะเกินไปเช่น ถ้าเป็นกองทัพบก มีผู้บัญชาการทหารบกแล้วก็มีผู้ช่วยหรือรองผู้รองผู้บัญชาการมาอีกคนหนึ่งหรือจะเสทหารก็ได้สองคนก็น่าจะคุยได้หมดแล้วเขาบอกว่ามันไม่มันไม่เป็นอย่างนั้นในการบริหารเนี่ยมันมีการแบ่งหน้าที่กันรองผู้บัญชาการก็แยกกันไปแต่ละหน่วยแต่ละหน่วยการที่เขามานั่งในสภากลาโหมรับรู้ร่วมกันแล้วเนี่ยมันเห็นมาทีเดียวแล้วมันเข้าใจกันไปแล้วก็ไปในทิศทางเดียวกันตามคำสั่งที่เกิดขึ้นในสภากลาโหม เขาก็ไม่เห็นด้วยว่าถ้าจะไปลดเขาเหลือคนเดียวสองคนเนี่ย มันมันมันไม่ใช่สาระเขาบอกว่าสาระสำคัญคือการทำเข้าใจให้ตรงกันและไปปฏิบัติร่วมกันได้จะดีกว่าเพราะฉะนั้นในการเสนอให้เขาลดเนี่ยจากห้าคนเหลือหนึ่งคนเหลือสองคนเขาเขาไม่เห็นด้วยซึ่งผมเคยมานั่งอยู่แล้วเนี่ย ผมก็เห็นตามเขานะฮะว่า เออเวลาเขาพูดถึงเรื่องกำลังพลนี่เขามีรองหรือรองปลัดหรือรองผบที่คุมตรงนี้เขาพูดได้หมดทั้งกระบวนถ้าเป็นเรื่องของเอ่อ พลาการเรื่องของการจัดซื้อจัดจ้างเขามีคนที่ดูแลอยู่นั่นก็ตอบนะรับนโยบายไปหรือมีคนเรื่องของการดูแลสวัสดิการของกองทัพ เขาก็ตอบได้ว่าเขาทำอะไรไปถึงไหนบ้างการที่จะให้ผู้บัญชาบังคับบัญชาระดับผบเขารู้ทั้งหมดเนี่ยก็บอกเขารู้ภาพรวมแต่ถ้าจะซักรายละเอียดเนี่ยมันต้องคนที่เกี่ยวข้องโดยตรงมาซักรายละเอียดเพราะนั้นอย่างเงี้ยก็อาจจะเป็นมุมมองที่ต่างกันว่าเออเห็นเหมือนกัน ฝ่ายการเมืองหรือฝ่ายนโยบายที่เสนอไปก็อยากจะเห็นมันกระชับ แล้วก็มันมีองค์ประกอบแล้วก็นึกถึงการโหวตว่ามันมีเยอะมีน้อยเนี่ย ผมนั่งอยู่ในการประชุมสภากลาโหมมาสองหรือสามครั้งมันมันไม่มีปัญหาแบบว่า มารุมกันทหารก็ไม่ชอบโหวตนะก็ชอบการคุยกันแล้วเข้าใจกันแล้วก็เดินไปเพราะนั้น จะห้าคนสามคนไม่สำคัญละสำคัญอยู่ที่หลักเหตุผลในการคุยเพราะนั้น ผมก็คิดว่าเออก็ฟังได้เพราะผมนั่งอยู่ผมก็ไม่เห็นว่า มาโหวตแล้วเอาเสียงข้างมากไล่กันไม่มีแม้กระทั่งจะแต่งตั้ง ครั้งที่แล้วที่จะแต่งตั้งแม่ทัพเรือตอนผมเข้าไปใหม่ๆเนี่ยให้โหวตยังไงก็ไม่โหวตนะครับเพราะบอกว่ามัน มันมันควรจะต้องเป็นการเห็นพ้องต้องกันและคุยเพราะนั้นผมถึงได้ มีการจัดการในหลายๆเรื่องที่ที่สอดรับกันในแบบ คุยกัน นะครับแล้วก็